สวัสดีมีความสุขค่ะ วันนี้พี่เมย์จะเช็ค พลังงานของคนทั้ง 4 ธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟ เริ่มจากธาตุดินก่อนนะ เรามาดูกันซิว่านะคะเรื่องดีเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับคุณภายในสิ้นปีนี้นะ ก่อนปีใหม่ <laughs> หยุดทำไม หยุดหายใจ <laughs> มาดูกันนะคะ จะเปิดไพ่ราศีละ 5 ใบ เรามาดูกันนะคะ ขอไม่ใช่ราศีไม่ใช่ราศี ธาตุนะคะธาตุสี่ธาตุสี่ธาตุดินน้ำลมไฟ ขอเป็นธาตุดินก่อนนะ มาดูกันนะคะสำหรับคนธาตุดินนะคะ สำหรับคนธาตุดินเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น กระโดดอ่ะไพ่กระโดดไกลด้วย เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคนธาตุดินนะคะ ภายในสิ้นปีนี้นะ เรื่องราวใดจะเกิดขึ้นกับคนธาตุดินขอดูหน่อยค่ะ คนธาตุดินนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ขอพลังงานของจักรวาล ขอเปิดพลังงานของคนธาตุดิน เรื่องราวที่คนธาตุดินจะเจอ ภายในปีนี้ ภายในสิ้นปีนี้ เรื่องราวของคนธาตุดิน พบเจอกับเรื่องใดบ้างคะขอ5ใบค่ะ ใบแรก หยุดนิ่งกับบางสิ่งบางอย่าง <laughs> ดีมากเลย พลังงานของคนธาตุดินนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณนะคะ เขาเรียกว่าตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แฮงแมน ไพ่แฮงแมนเนี่ย คุณอะติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง นะ ติดอยู่กับเรื่องราวของการแต่งงานไหม สิ่งที่จะเจอนะคะ อ๋อเดี๋ยวสะอึกคืออะไร เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวที่จะเจอภายในสิ้นปีนี้พลังงานของคุณนะคะ อ่านให้สองทางนะ อ่านให้สองทางนะ เขาเรียกว่า ติดอยู่กับเรื่องราวหรือคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์และเรื่องราวของ การเงินนะคะ แล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ เขาเรียกว่าโชคลาภวาสนามาเต็มนะ ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณคุณอาจจะเกาะติดอยู่กับเรื่องใดบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าพลังงานของคุณอะเป็นพลังงานของคุณที่โชคดีมากๆนะคะ พลังงานเนี่ยมาเต็มเรื่องการเงินเนี่ยโชคดีทางการเงินมากๆเลย แล้วปลายปีนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันเรื่องราวการแต่งงานเป็นไปได้ หรือการย้ายมาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันของคู่รักเป็นไปได้นะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้ แล้ว ชีวิตของคุณน่ะจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ถ้าตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์หรือเรื่องราวทางการเงินนะคะ เป็นไปในทิศทางที่แบบว่า โอ้ มันแบบว่าเรื่อยๆเอื่อยๆ แต่มันจะแบบเป็นไปอย่างรวดเร็วมากๆเลย นะ เขาเรียกอะไร สิ้นปีนี้สถานการณ์ทุกอย่างจะดีมากๆ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โอ้ แล้วมีความรักที่เป็นแบบว่าความรักมั่นคงเนาะ เป็นพลังงานของราชินีถือเหรียญขึ้นมา ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินเนี่ย คุณมีโชคมีลาภเรื่องทางการเงินไหลลื่นไหลดี ไหลดี มั่งคั่ง ร่ำรวย ถ้าเรื่องความสัมพันธ์ มีการพัฒนาความสัมพันธ์สามารถนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นที่แบบว่าวางแผนการแต่งงานหรือได้แต่งงานกันในปลายปีนี้เนาะ มาดูอีกหนึ่งใบ โอ้ย ดีเหลือหลาย ดีเหลือหลาย พลังงานของคุณอะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6เหรียญ6เหรียญเนี่ยคือพลังงานของคนที่ เป็นเขาเรียกว่าความรักความใส่ใจดูแล พลังงานของคนที่รักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เจอสายเปย์อะเป็นพลังงานของคนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่คำว่าให้เนาะ ให้ เดี๋ยวก่อน ขยับกล้อง พูดไปขยับกล้องไป คือเป็นการให้ที่ให้แบบว่าไม่หวังผลตอบแทนน่ะ คุณจะเจอคนที่ คุณจะตกล่องป่องชิ้นไม่ใช่ <laughs> คุณจะได้มีการพูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่ เป็นผู้ให้อะ เป็นผู้ที่มาให้คุณค่า เป็นผู้ที่มาดูแลคุณ เป็นคนที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณในทุกๆเรื่องเลย แล้วเขาอะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าช่างโชคดีที่เจอคุณ ช่างโชคดีที่ได้รักคุณนะคะ เรื่องความรักและเรื่องทางการเงินโดดเด่นมากๆสำหรับคนธาตุดิน ใช่ไหม ที่เมย์พูดธาตุดินก่อนใช่ไหม ธาตุดินน้ำลมไฟใช่ธาตุดิน อันนี้ธาตุดิน ของคนธาตุดิน เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคนธาตุดินนะคะ นี่เฉพาะของคนธาตุดินนะ คนธาตุดินเนี่ยนะคะ ถ้าคุณน่ะ เขาเรียกว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่คุณน่ะ ติดอยู่ในใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือแบบว่ามันติดอยู่ในใจมายาวนาน สิ้นปีนี้นะคะ เรื่องราวใดๆก็แล้วแต่ แต่สิ้นปีนี้คุณจะมีโชคลาภทางการเงินเนี่ย คือถ้าทำธุรกิจก็เขาเรียกว่าปังมากๆเลย 10 เหรียญนะคะ แล้วเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นไปอย่างราบรื่น มีโอกาสนะคะ ได้คุยกันพูดคุยกันเรื่องราวของการแต่งงาน และความรักความสัมพันธ์ เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากๆนั่นเองนะคะ สมหวังในความรักแล้วก็ทางการเงินเนาะ สำหรับคนธาตุดินนะคะ มาดูนะคะ คนธาตุดินนี่เขาเรียกว่าอะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่นะ เพราะว่าโชคชะตามาแบบว่า พลังงานมาเต็มนะคะ ดินแล้วก็น้ำ มาดูของคนธาตุน้ำ5ใบ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ สิ้นปีนี้เรื่องราวดีๆ เรื่องใดนะคะ เส้นทางชีวิต เรื่องราวที่คุณจะเจอ ภายในสิ้นปีนี้ของคนธาตุน้ำค่ะ สำหรับคนธาตุน้ำ โอ้ เดี๋ยวก่อน เราต้องล้างไพ่ก่อน จำได้แล้วนะ ของคนธาตุดินนะคะ ธาตุดินน่ะ ธาตุดินนะคะ โชคดีเรื่องความรักแล้วก็ทางการเงินนะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ เดี๋ยวเผื่อธาตุน้ำจะได้ 10 เหรียญด้วยไง ก็ต้อง แม่หมอเกือบลืมเนี่ย ขอดูของคนธาตุน้ำหน่อยค่ะ 5 ใบ เรื่องราวใดของคนธาตุน้ำที่จะเจอ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ เรื่องดีเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอ 5 ใบค่ะ ธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำนะคะ ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของความที่แบบว่าต้องการความยุติธรรมอ่ะ คุณจะได้ความยุติธรรมนั้น สิ่งที่ยุติธรรมหรือสิ่งที่คุณรอคอย หรือสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ เขาเรียกว่าสมหวังความยุติธรรมเกิดขึ้นในเส้นทางของคุณแน่นอนปลายปีนี้นะ มาดูกันต่อ โอ้ แล้วก็ความรักมานะคะ จะได้พบเจอ สำหรับคนโสดจะได้พบเจอกับคนที่เป็นที่รักอ่ะ กับคนที่เป็นที่หมายปอง กับคนที่เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นที่หมายปองของเพศตรงข้าม ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ จะพบรักกับคนคนนั้น กับคนที่พรั่งพร้อมทุกอย่าง และเป็นคนที่เป็นที่หมายปองของเพศตรงข้ามนะคะ มาดูกันต่อสำหรับคนธาตุน้ำอาจจะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ หรือเป็นพบเจอคนรักจากทางไกลนะ คนธาตุน้ำนะคะ อาจจะได้พบเจอคนรักจากทางไกล หรือเป็นการเขาเรียกว่าอะไร การรอคอยคนรักทางไกลนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลของคุณน่ะ ความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นในสิ้นปีนี้นะ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ เรื่องความยุติธรรม เรื่องราวของความรักนะคะ เขาเรียกว่าหยิบจับทำอะไรมันจะเป็นอย่างใจ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานของไพ่ The Magician มาพี่เมย์แนะนำว่าคนธาตุน้ำขอให้อยู่ในทิศทางบวกนะคะ หมายความว่าอะไร เพราะพลังงานของคุณน่ะ คุณคิดอะไรสมหวังดั่งใจ คุณคิดอะไรจะเป็นแบบนั้น เพราะพลังงานเสกสรรมาเต็ม The Magician นะคะ The Magician Magician ก็คือ Magic Magician ผู้ใช้เวทมนต์ ทีนี้พลังงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคำพูดใดความคิดความรู้สึกนึกคิดของคุณใดๆ จะเป็นเหตุเป็นผลที่ให้คุณได้พบได้เจอสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ให้พลังงานของตัวเองอ่ะ ให้คิดดี คิดแต่ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วคุณจะได้ คุณจะมี คุณจะเป็นอย่างที่คุณคิด เพราะว่าไพ่ The Magician ขึ้นที่คุณนะคะ มาดูอีกหนึ่งใบ ใบที่ 5 ของคุณนะคะ ความรักของคุณน่ะที่คุณจะพบเจอเนี่ยรักของคุณที่จะเกิดความยุติธรรมหรือว่ามันจะพัฒนาไปนะคะในปลายปีนี้เขาเรียกว่าจะสมหวังอย่างใจนะคะอาจจะยังไม่ได้แต่งงานแต่สมหวังอย่างใจนะในเรื่องราวของความรักของคุณนะคะจะ เส้นทางความรักเนี่ยอาจจะเป็นความรักกับคนต่างวัยและเป็นคนไกลแต่เป็นคนที่เหมือนกับเป็นที่หมายปองของเพศตรงข้ามเนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะต่อเพศตรงข้ามแล้วเป็นคนที่ดูดีหน้าตาดีนะคะบุคลิกลักษณะดีเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะสิ่งความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณในความสัมพันธ์ของคุณจากที่คุณอาจจะรอคอยมานาน ปลายปีนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะมี2เรื่องนะที่คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะเรื่องราวของความรักแล้วก็การพัฒนาตนเองการพัฒนาในเรื่องราวของการงานนะคะที่จะเกิดความยุติธรรมในเส้นทางของคุณนะคะไพ่ The Magician ขึ้นสำหรับคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำเด่นเรื่องความรักและการงานนะคะจะได้รับความยุติธรรมนะคะกับการที่คุณอาจจะพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องราวของการทำงานแล้วก็รอคอยคุณจะได้รับความยุติธรรมหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของคนรักที่คุณรอคอยถ้าเป็นรักทางไกลปลายปีนี้คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณคิดไว้นั่นเองสำหรับคนโสดจะได้เจอนะคะคนที่เป็นอายุน้อยกว่าอายุแตกต่างกันและเป็นคนไกลนั่นเองนะคะและนี่ก็คือของคนธาตุน้ำนะคะ มาดูต่อไปของคน ดินน้ำแล้วลมธาตุลม <laughs> ต้องท่องด้วย มาดูของคนธาตุลมนะคะว่า ปลายปีนี้ของคนธาตุลม เส้นทางของคนธาตุลมจะพบเจอเรื่องดีเรื่องใดบ้างนะคะโดดเด่นเรื่องใดเรื่องดีเรื่องใดจักรวาลนะคะ เตรียมอะไรไว้ให้นะคะสำหรับ สิ้นปีนี้เรื่องดีเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับคนธาตุลม ขอดู5ใบค่ะ ใบแรกขึ้นมาเอ้า ใบแรกเด็กถือดาบนะคะ คนธาตุลมเนี่ยอาจจะได้เขาเรียกว่าได้เรียนต่อ ได้พัฒนาตัวเองลงคอร์สการเรียนหรือเพิ่มทักษะความสามารถตัวเองแล้วก็ได้เติบโตนะคะเติบโตได้พัฒนานะได้มีความรู้มากยิ่งขึ้น โชคชะตา ของคนธาตุลมคุณอาจจะพบเจอเนื้อคู่หรือเจอคนที่คุณตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกแรกเจอแล้วอาจจะเป็น คนที่ต่างวัยกันอายุแตกต่างกันแต่เป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ดูแลตัวเองได้ดี คือถ้าเขามีอายุใกล้เคียงกับคุณ หรือมีอายุมากกว่า เขาก็จะดูแลตัวเองได้ดี แล้วดูยังเด็กกว่านั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันต่อ โอ้เจ็ดถ้วยจะได้พบคนในฝันน่ะ คนที่ตรงใจเหมือนในฝัน เหมือนเป็นโชคชะตา เจอปุ๊บรักปั๊บ เป็นรักแรกพบ คนคนนั้นอาจจะเป็นธาตุลม มิถุนตุลกุม หรือธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ซึ่งเป็นคนที่ตรงใจเหมือนในฝันของคุณทุกอย่างเลยนะ ปลายปีนี้คนธาตุลมนะคะ ถ้าใครที่เป็นคนโสดจะได้เจอเนื้อคู่ที่มีอายุน้อยกว่า แล้วเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัยและดูเด็กกว่าได้นะคะ และเป็นคนที่แบบตรงใจเหมือนในฝัน เป็นคนที่ จิตใจดี เป็นคนที่มีความรักโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตาให้อภัยผู้อื่นอย่างนี้ อ่ะ มาดูกันอีกนะคะ โอ้ย คนธาตุลมปลายปีนี้จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ มาแบบฟลุกๆ โชคลาภก้อนใหญ่ อาจจะได้ด้วยเสน่หา อาจจะได้ด้วยโชคด้วยลาภที่มาแบบงงๆ แล้วเป็นเงินก้อนโต เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ หรืออาจจะมากับคู่ของคุณเป็นไปได้ด้วย คู่ให้โชคให้ลาภอะไรอย่างนี้ ให้เงินให้ทองเป็นไปได้นะคะ คือมีโชคลาภทางการเงินได้เงินก้อนโตแน่ๆของคนธาตุลมเนาะ แล้วก็พบเจอเนื้อคู่นะคะ ที่เป็นคู่เป็นคนที่ตรงใจเหมือนในฝันนะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ใบนี้นะคะ มันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณเจอคนคนนี้นะคะ อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งทุ่มไปหมดตัว หมดตัวหมดใจหรืออะไรอย่างนี้นะ มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะคุณจะต้องเลือก คุณจะต้องเลือกนะ คนที่แบบว่าตรงใจเหมือนในฝันนะ คุณจะรู้ได้เลยว่าคนคนนั้นนะที่จะเจอคู่ที่จะตรงใจเหมือนในฝัน มันจะมีตัวหลอกมาตัวหนึ่ง คุณอาจจะเจอนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่จริงจังไม่จริงใจอ่ะ ทำอะไรลับหลังคุณน่ะนะคะ มันจะมีตัวหลอกมาแล้วระวังให้ดีเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น อาจจะมีบางเรื่องบางราวที่บางคนปิดบังซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่าง ข้อมูลทั้งหมดคุณไม่ได้รับรู้ทั้งหมด มีการปิดบังซ่อนเร้นกันไว้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกี่ยวหลายๆเรื่อง อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องคุณแวดล้อมคุณปิดบังบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะคะ มันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์กับคุณอะไรยังไง คิดให้รอบคอบในทุกทิศทุกทางว่าใครเข้ามามีอะไรน่าสงสัย มีอะไรที่มาปิดบังเพื่อที่จะทำให้คุณเสียผลประโยชน์หรือมาเอาผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือเปล่า ให้ดูให้ดีนะคะ กับปลายปีนี้เนาะ เพราะว่ามีไพ่7ดาบนะคะ ก่อนที่จะเจอหรือหลังจากการเจอมันอาจจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาโดยที่เขาเรียกว่าไม่จริงใจ มีคนที่ไม่จริงใจเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะพบเจอคนที่ไม่จริงใจนะคะแล้วก็มีพบเจอคู่นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่ามีโชคมีลาภมีโชคมีลาภอาจจะมีโชคมีลาภแล้วมาเจอเรื่องราวนะคะของการที่แบบว่า คนที่มีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นหรือไม่จริงจังไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะดูให้ดีเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นทั้งโชคลาภเงินทองเนื้อคู่และอาจจะมีคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในเส้นทางของคุณในปลายปีนี้นะคะ อ่ะต่อไปมาดูคนธาตุไฟนะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนธาตุไฟ กับไพ่5ใบ เรื่องราวใดจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนธาตุไฟ เรื่องดีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ้นปีนี้จะมีเรื่องดีเรื่องใดนะคะที่เกิดขึ้นหรือที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ นะคะมาดูกันนะคะเรื่องใดจะเกิดขึ้นไพ่ขึ้นมา ไพ่ออกมา2ใบนี้นะสำหรับคนธาตุไฟ อาจจะได้เดินทางนะคะถ้ามีแผนของการเดินทางจะได้เดินทางแน่นอนแล้วไพ่จะติดขึ้นมานะคะสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยจะเป็นไปอย่างใจนะคะอาจจะได้เดินทางไกลอาจจะได้ท่องเที่ยวนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสนุกสนานเนาะ ของคนธาตุไฟนะคะ โอ้แล้วก็มีโชคลาภเงินทองขึ้นมาด้วยคนธาตุไฟ คนธาตุไฟก็จะได้เงินแบบฟลุกๆหรือได้เงินมาจากความเสน่หานะคะได้เช่นเดียวกันมาดูกันต่อนะคะไพ่เดทขึ้นมาไพ่เดทขึ้นมาคือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบเปลี่ยนแปลงไปแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยมาดูกันนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไรความเปลี่ยนแปลงนั้นคุณจะได้เดินทางไกลแล้วชีวิตเปลี่ยนนะคะ ได้เดินทางไกลได้เดินทางไกลแน่นอนแล้วมีการเดินทางไกลตามแผนที่วางไว้แล้วมันเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะไพ่เดทไม่ใช่ไม่ดีนะคะไพ่เดทเนี่ยเป็นพลังงานของการที่แบบว่าพอคุณได้เดินทางแล้วมีโชคมีลาภชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากการเดินทางความยุติธรรมหรือเรื่องราวของคุณคนธาตุไฟอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการ movement นะคะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณนำมาซึ่งโชคลาภวาสนาและเงินก้อนโตนั่นเองนะคะมาดูอีกหนึ่งใบสำหรับคนธาตุไฟ คนธาตุไฟ นะคะอาจจะพบเจอคู่ที่เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะแล้วได้พบกันระหว่างการเดินทางเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันและการเงินของคุณนะคะคุณจะโชคดีจากการเดินทางได้ด้วยเช่นเดียวกันคุณอาจจะเดินทางไปทำงานนะคะอาจเดินทางท่องเที่ยวไปทำงานแล้วพบเจอเนื้อคู่ของคุณที่เป็นต่างชาติได้ด้วยไพ่ The World ขึ้นมานะคะไพ่ The World เนี่ยคือเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือว่าธุรกิจการงานของคุณเวลาได้เดินทางไปเนี่ย มันเป็นเม็ดเงิน มันทำให้คุณน่ะมีโชคมีลาภทางการเงินด้วย แล้วความยุติธรรมเกิดขึ้นสำหรับคนธาตุไฟนะคะ การงานของคุณจะต้องมีการเคลื่อนไหว มีการ movement มีการเดินทาง แล้วคุณน่ะจะได้โชคลาภ แล้วก็จะพบเจอคู่นะคะ และมีความเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณน่ะจะอยู่ห่างไกลจากคุณหรือเป็นต่างชาติต่างภาษาสำหรับคนที่เป็นโสดสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วธาตุไฟเนี่ยเขาเรียกว่าทุกอย่างมันเป็นไปอย่างใจเนาะชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไป จะมีการได้เดินทางมาพบมาเจอกันนะคะทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะคะ แล้วก็ความรักชื่นมื่นเนาะชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปหลังจากการเดินทางมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเส้นทางความรักของคุณอย่างแน่นอน และนี่ก็คือไพ่นะคะ เปิดให้ 5 ใบสำหรับ 4 ธาตุดินน้ำลมไฟนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ปิดท้ายกันด้วยไพ่พลังงานจากจักรวาลสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่มาดูกันนะคะ พลังงานจาก Wisdom of Tarot นะคะ Wisdom of เอ้ยไม่ใช่สิ Wisdom of เต๋านะคะ Wisdom of เต๋ามาดูกันว่า พลังงานจักรวาลนะคะจาก Wisdom of เต๋าจะบอก FC พี่เมย์ว่าอย่างไรบ้าง คนที่ดูคลิปนี้อยู่ ไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้ inspiration นะคะ inspiration นะคะ inspiration ก็คือแรงบันดาลใจนะคะค้นหาแรงบันดาลใจในตัวตนของคุณให้เจอนะคะแรงบันดาลใจหรือมันมีอะไรที่มันจะเป็นผลักดันให้คุณได้เติบโตนะคะแล้วเรื่องราวชีวิตของคุณน่ะนะคะถ้าทำอะไรด้วยแรงบันดาลใจด้วยความรัก พี่เมย์ขอโทษ เออ ใครหัวเราะพี่เมย์มั่งเมื่อกี้ <laughs> ทั้งจะสะอึกทั้งจะเลอ <laughs> ทั้งคู่นะคะ เอามาต่อนะคะ แรงบันดาลใจนะคะ หยุดหัวเราะได้แล้วนะ ฟังไพ่กันต่อ แรงบันดาลใจนะคะ แรงบันดาลใจ ถ้าคุณมีแรงบันดาลใจนะคะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจจะผลักดันให้ชีวิตของคุณน่ะทำราบรื่น มันทำได้อย่างราบรื่น เพราะว่ามีแรงบันดาลใจ มีพลังนะคะที่จะก้าวที่จะเริ่มต้น มันจะทำให้ชีวิตราบรื่นลื่นไหลเหมือนกับสายน้ำนะคะ และนี่ก็คือพลังงานวันนี้ที่จักรวาลมาบอกว่า จง หาแรงบันดาลใจของตัวเองให้เจอนะคะ เรามีแรงบันดาลใจอะไร สิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราแบบเขาเรียกว่ามันมีสิ่งอะไรที่แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทำบางสิ่งบางอย่าง มันมีอะไรที่ทำให้เราเห็นแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะ คุณไปคลิกกับอะไรไหม ไปคลิกกับอะไรไหม แล้วแบบว่ามันกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณน่ะมีพลังเพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจงหานะคะ หาแรงบันดาลใจหรือหาอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเข้ากับคุณน่ะ มันแมทกับคุณ แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจที่จะส่งเสริมให้คุณนะคะ มีชีวิตได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือพลังงานนะคะจากไพ่ของจักรวาลที่แนะนำ FC พี่เมย์แล้วก็เรื่องราวของคนทั้ง 4 ธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟว่าสิ้นปีนี้ภายในสิ้นปีนี้จะมีเรื่องราวใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมขอบคุณนะคะกับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันคลิปต่อๆไปนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ